วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ทำเองนะ แล้วก็ปล่อยอยู่ของที่ทำเองและขายนะคะ แรกเลย นี่นะ อันแรก อาจจะมองไม่เห็นเพราะเดี๋ยวเราย้ายที่ก่อนนะแป๊บนึง โอเคค่ะ แล้วก็ย้ายที่แล้วนะนี่ อันนี้นะ ไม่บีบนะ เพราะว่าบีบให้ดูก็ได้ เพราะว่าเราเคยส่งของไปแล้วถุงมันยับเขาด่า นี่นะราคาเห็นไหม ในกล้องมันไม่เห็นเพราะว่ามันมืด เนี่ย15 บาทนะคะ เพราะว่าอันนี้5 บาท อันนี้10 บาท เพราะว่ามันมีตำหนิเยอะนะ อันต่อไป นี่นะ ก็เดี๋ยวบีบให้ดู ก็ยังไม่แห้งดีนะคะ นี่เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม5 บาทนะ ถูกมากๆ อันต่อไป ถ้าเราพูดเบาเกินไปก็ต้องขอโทษ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ นี่ค่ะ 5 บาทนะ เห็นไหม ก็ M1 หมายความว่า 1,000 ชิ้น ก็ขอบีบหน่อยนะคะ อันต่อไปเลย นี่นะ ขอบีบหน่อยนะกัน แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่นะ ตรงนี้ไหม10 บาทเท่านั้น อันต่อไป นี่นะคะเป็นถุงใส่ของนะ อันต่อไปเลย นี่ค่ะ ขอบีบหน่อยแล้วกัน แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็นี่นะสโล เนี่ยนี้เห็นไหม ใช่ไหม5 บาทนะ อันต่อไป อันนี้อาจจะมืดมืดก็ต้องขอโทษด้วยนะ นี่นะสโลไหม ขอบีบหน่อย โอ้สโล ขอบีบอีกที เป็นขนมปังแผ่นไส้ไหลนะ อันต่อไปเลย นี่ค่ะ สโล ขอบีบหน่อยนะ แล้วก็มีแท็กให้ อันต่อไป เค้กโรลนะคะ ทำเองเหมือนกัน ขอบีบแล้วล่ะ ขอบีบหน่อยละกัน ตรงนี้เห็นไหม5 บาทนะ แล้วก็ มีกิจกรรมด้วยนะคะ กิจกรรมก็คือ ถามว่าสกุชชี่ของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ แล้วจะได้รับอะไร เดี๋ยวเอาของรางวัลมาให้ดูกันเลยค่ะ แต่นั่นแต่นี่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยนะ เรื่องขี้มีชิคขี้ แต่สนุกจริงๆนะคะนี่จะบอกเลย เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีกี่ชิ้น เริ่มชิ้นแรกเลย ทั้งหมด 7 ชิ้นตอบกันมานะคะ อย่าลืมด้วย มีทั้งหมดนี้ นี้ อันนี้ แล้วก็เนี่ยเราสองอันนี้ นี้เรารีบนะคะ เพราะว่าเราจะ รีบบริษัทแบบมีหลายอันนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย